สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโอกาสแค่ไหนนะครับที่จะได้ดีแคลน ไรซ์และเขาเนี่ยจะสามารถลงเล่นในแผนการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของราล์ฟ รังนิกได้อย่างสมบูรณ์แบบดีแคลน ไรซ์คือหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับต้นๆของปีศาจแดงแม้คาดว่าจะทำให้พวกเขานะครับจะต้องควักเงินก้อนโตระดับ100 ล้านปอนด์นะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อเชื่อว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับจะสามารถตอบแทนทุกสลึงที่แมนยูนั้นลงทุนไปเพราะเขาจะสามารถลงเล่นในระบบ 4-2-2-2 ของนายใหญ่ชาวเยอรมันได้อย่างสมบูรณ์แบบถ้าแมนยูนะครับได้ดีแคลน ไรซ์เข้ามาในการเสริมทัพไม่ต้องใส่เลยนะครับว่าเขาจะเบียดเฟสตกเป็นตัวสำรองทันทีและเขาจะเล่นคู่กับสกอตต์แมคโทมิเน่ในแผนมิดฟิลด์สถิติในการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมของสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับจะเข้ามาแบ่งเบาภาระของคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ราฟาเอล วารานอีกด้วยตลอด 19 เกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับไรซ์สามารถแท็กเกิลได้สำเร็จมากถึง 44 ครั้งสกัดบอลได้ 33 ครั้งแย่งบอลกลับคืนมาได้ถึง 152 ครั้งแล้วก็การชนะการดวลตัวต่อตัว 104 ครั้งเขาเป็นมากกว่ามิดฟิลด์ตัวรับและเขาเนี่ยยังเป็นนักเตะที่สามารถพักบอลได้อย่างยอดเยี่ยมการวิ่งและการจ่ายบอลที่แม่นยำอย่างจับวางของเขานะครับยังเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าทึ่งและนั่นทำให้ผู้เล่นในแนวรุกของปีศาจแดงนะครับได้ประโยชน์จาก vision ในการจ่ายบอลนี้ของเขาได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยสถิติในการยิงประตูของกัปตันขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังบ่งชี้ว่านี่ดีอย่างต่อเนื่องเมื่อฤดูกาลนี้เขาสามารถช่วยทีมยิงประตูไปแล้วทั้งสิ้น3ลูกกับ4แอสซิสต์ในทุกรายการแข่งขันซีซั่นนี้รอยคีนตำนานของแมนยูนะครับได้เป็นแฟนตัวยงของแข้งวัย 22 ปีรายนี้เช่นเดียวกันโดยครั้งหนึ่งรอยคีนได้ออกมาพูดถึงขนาดว่าดีแคลน ไรซ์มีผลงานที่ดีกว่าเขาในวัย 22 ปีเท่ากันคีนได้กล่าวว่าเมื่อผมเนี่ยต้องย้อนกลับไปตอนอายุตัวเอง 22 ปีครับผมคิดว่าดีแคลน ไรซ์ที่ตอนนี้นะครับในวัย 22 ปีมีผลงานดีกว่าเขาและเขาเนี่ยยังคงคิดว่าเขาจะสามารถยกระดับฝีเท้าให้เก่งกาจไปมากกว่านี้อีกมากมายหากว่าเขาลงเล่นกับสโมสรในระดับสูงที่มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นสโมสรระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือสโมสรที่มีโอกาสในการลุ้นโทรฟี่แชมป์ต่างๆแน่นอนว่าตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะตัวหลักของทีมชาติอังกฤษและเขาเนี่ยยังสามารถเก่งได้มากกว่านี้อีกมากมายทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติแกรี่ เนวิลนะครับอีกหนึ่งแข้งระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันเช่นกันว่าโรดี้และก็เดแคลน ไรซ์คือ2มิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้และการมาของเขาจะทำให้แผงมิดฟิลด์ของแมนยูนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะในแง่ของการเป็นผู้นำและก็ความรับผิดชอบของเขาซึ่งเป็นบางอย่างที่แกเรธ เซาธ์เกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเคยยกย่องแล้วเช่นเดียวกันเดแคลน ไรซ์คือหนึ่งในแข้งคนสำคัญของทัพสิงโตคำรามที่สามารถทะลุเข้าชิงชนะเลิศในศึกยูโรที่ผ่านมาและเมื่อซัมเมอร์ปีที่ผ่านมานั้นแกเรธ เซาธ์เกตนายใหญ่ทัพสิงโตคำรามได้พูดถึงไรซ์แบบนี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับฉันก็คือว่าฉันได้พูดคุยกับดีแคลน ไรซ์ตอนที่เขากำลังโอนสัญชาติจากไอร์แลนด์มาเป็นสัญชาติอังกฤษในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยฉันมั่นใจเลยนะครับว่าการได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษจะทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนทั้งบุคลิกและทัศนคติของเขานั้นยอดเยี่ยมเสมอจิตวิญญาณแห่งชัยชนะอยู่ในตัวของเขานั้นชัดเจนมากและเขาคือหนึ่งนักเตะที่ต้องการทดสอบความท้าทายให้กับตัวเองอยู่เสมอพร้อมเรียนรู้และพัฒนาฝีเท้าของตัวเองให้ก้าวขึ้นในอีกระดับหนึ่งในทุกๆวัน เขาคือนักเตะที่สามารถเล่นตามเทคนิคได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ถ้าสังเกตเราจะได้เห็นว่าเขาทุ่มเทและทำผลงานดีที่สุดของตัวเองในทุกๆเกมเท่าที่เขาจะสามารถทำได้แม้เขาจะเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยแต่ภาวะความเป็นผู้นำของเขานั้นยอดเยี่ยมสุดๆเลยล่ะบทบาทกัปตันทีมของเขาในระดับสโมสรคือข้อพิสูจน์ถึงเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนมากที่สุดนั่นคือสัญญาณต่างๆของสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่างมากมายในอนาคตแม้ในวัย 22 ปีครับเขาได้ผ่านประสบการณ์มาแล้วมากมายและตอนนี้ในขณะที่เขามีอายุมากยิ่งขึ้นจะทำให้วิสัยทัศน์และประสบการณ์ของเขานั้นเนี่ยยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่ไม่เคยหยุดการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเขาจึงจะสามารถกลายเป็นนักเตะที่ดีกว่านี้ได้อีกมากมายในอนาคตและนั่นคือประโยชน์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะได้รับหากว่าได้เขานะครับย้ายมาร่วมทัพจริงๆในอนาคต นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ